แทบไม่เชื่อสายตาครับ พี่น้องครับเกิดอีหยังขึ้น เมื่อคืนนี้นะครับผมได้ลงคลิปไปคลิปหนึ่งโอ้โหคอมเมนต์สนั่นครับ เกิดอะไรขึ้นบ่าวโจ้ดีไซน์ทำไมถึงจำน้องคนนี้ไม่ได้อ่าทำไมถึงจำน้องคนนี้ไม่ได้ทั้งทั้งที่ผมเนี่ยเคยเสียน้ำตากับน้องมาแล้วครับ เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปที่ผมได้ถ่ายเมื่อคืนก่อนนะครับผม ผมกะได้มีโอกาสนะครับไปเที่ยวไปที่ทำบุญนะครับ อยู่ที่วัดสีชมพูองค์ตื้อนะครับ อยู่ที่ตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ช่วงนี้เพิ่นเป็นงานสักการะปิดทองหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคมนะครับผมแล้วก็งานก็จะมีไปถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ ประมาณหามือ แล้วเพิ่นก็จะมีหมอลำวงใหญ่นะครับผลัดเปลี่ยนกันมาบ่ว่าจะเป็นบอยสิริชัยใจเกินร้อยนะครับ วันแรกวันที่สองเมื่อวานนี้นะครับกับเป็นหมอลำวงแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับ คืนนี้จะมีทิศสาวาทศิลป์พรุ่งนี้นะครับจะมีรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับ แล้ววันสุดท้ายจะมีคำผุนร่วมมิตรพี่น้องครับ แต่ว่าณบรรยากาศที่ผมย่างเข้าไป ผมไปเจอน้องคนหนึ่งที่กำลังร้องเพลงพี่อุ๋งอิงอยู่ ผมก็เลยไปขอถ่ายคลิปน้องอ่ะผมจะพาไปฟังไปเบิ่งคลิปนี้ก่อนครับ
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่หาได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จังพำเก็บวุฒิมสามอย่างนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักชุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังหานเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับ ผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจพร้อมยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำ พอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำ ได้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
เก่งมากครับอ่ารางวัลให้น้องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
แก้มค่ะ
น้องแก้มนะ อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบสองค่ะ
สิบสองปี รู้จักพี่อุ๋งอิ๋งอยู่ใช่ไหม
รู้ค่ะ
ได้ติดตามพี่เขาไหม
ได้ค่ะ
โอ้เก่งมากๆครับ เห็นน้องนะครับผม อยู่หน้างานที่อำเภอท่าบ่อพี่น้องครับ อำเภอท่าบ่อวัดอ่าศรีชมพูองค์ตื้อนะครับ และวันนี้ข้างในนะครับ ข้างในงานก็มีหมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับ
หอบเอาความฝั
น้องแก้มครับ
น มาจบอยู่หลังฮ้าน
ช็อกบอพี่น้องครับ ผิดคาดไหม ขนาดผมได้ไปยืนคุยกับน้องตัวเป็นๆได้ไปฟังเสียงน้อง ผมไม่คิดว่าน้องคือนักร้องหรือว่าเด็กคนนี้พี่น้อง ที่ไปออกรายการซุปเปอร์เทนพี่น้องจำได้บอ ที่ไปออกรายการซุปเปอร์เทนแล้วมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอล แล้วอุ๋งอิงเข้าไปเซอร์ไพรส์น้องด้วยน้อง น้องร้องไห้อ่ะเขายังนางไห้น้ำอยู่เลย ชื่อน้องแก้มนะครับ น้องแก้ม ตอนนั้นน้องอายุ สิบเอ็ด ปีตอนนี้นะครับ ที่ผมไปทายมาขึ้นอายุ สิบสอง ปีครับ มีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลโอ้โห ผมเคยเสียน้ำตากับน้องมาอีหลีครับ แต่ผมจำน้องว่าได้ ผมก็ว่าแล้วคลับคล้ายคลับคาอยู่แล้วน้องมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลเนี่ย แต่ไม่คิดไม่ฝันจริง ๆ ว่าน้องจะเคยไปกระทบแบบว่าร้องเพลง featuring กับอุ๋งอิง แล้วก็พี่อุ๋งอิงเคยไปเซอร์ไพรส์น้องในรายการซุปเปอร์เทนด้วยพี่น้อง อ่ะฟังเสียงสิอันนี้ขออนุญาตนะครับ ซุปเปอร์เทน
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุ
อืม
ณ ที่ท่าน
อยากไปเจอน้องอีกจังเลยอ่ะ
หมอลำบ้านแพง
ไม่รู้ว่าน้องจะมาอีกไหมนะครับ คืนนี้
นักร้อง
ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปนี้เนี่ยสารภาพมาจำได้บ่ แล้วจำน้องกับชุดที่ผมลงเมื่อกี้ ใส่ชุดสีเหลืองอ่ะ เจ้าจำได้บ่ใครไม่เจ้าเป็นคอยเจ้าสิจำได้บ่เอา แต่น้องก็ไม่เคยอันนี้น้องน้องก็ไม่ได้บอกผมนะทั้งที่ผมถ่ายคลิปอยู่น้องก็ได้มีการผมได้มีการพูดคุยกับน้องอยู่ น้องก็ไม่ได้บอกผมว่าน้องเคยไปออกรายการตรงนี้แล้วก็เคยเจอพี่อุ๋งอิงน้องไม่ได้บอกนะ
ทุกมือเลยจ้ะ
อืม
แล้วตอนนี้หนูมีไอดอลไหมคะลูก
มีไอดอลไหม
มีจ้ะ ใครคะ เอื้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อ้าว น้องแก้ม
ที่เคยมาเซอร์ไพรส์น้องโซเฟีย
อื
จำได้ไหมของเรา
ม
ดูไหมได้ดูอันนั้นไหมลูก
เบิ่งจ้ะ
เป็นไง
กะแบบอยากเจอบ้างจ้ะ
อยากเจอบ้าง อ่าขอขอขอกล้องไปหน่อยนึงนะ อ่าขออภัยนะครับ อ่าสิเปิดข่าวๆเลยนะพี่น้องครับฮอน อ่านี่นะวินาทีที่อุ๋งอิงมาเซอร์ไพรส์นี่ เนี่ยผมเคยนั่งไห้กับคลิปนี้พี่น้องครับ คือคือคือเราปลื้มแทนอ่ะ อุ้ยน้องไห้เนี่ยแหละตรงนี้แหละที่ผมไห้กับน้องพี่น้องครับ อืม อ่ะ อ่ะ นี่แหละ คือน้องคนนี้บ่าวโจ้ดีไซน์เพิ่งจำได้เพราะว่ามีแฟนคลับอ่าแฟนคลับเขามาคอมเมนต์กันหลายเลยว่า น้องแก้ม น้องแก้มรายการซุปเปอร์เทนไงที่ไปออกรายการที่มีพี่อุ๋งอิงไปเซอร์ไพรส์แล้วมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลโอ้ เออแมนแมนผมได้ย้อนกลับไปเบิ่งใหม่เออจริง ๆ น้องแก้มจริง ๆ นะครับ มื้อคืนนี่ไปเจอตัวจริงรู้สึกว่า เสียงดี แก้วเสียงดี แล้วก็ น้องไม่อายที่จะออกมาโชว์ความสามารถ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปเมื่อวานนะครับว่าการปรากฏตัวของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง หรือว่าการมาของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงในวงการเนี่ยการปรากฏตัวของน้องในวงการเนี่ยเฮ็ดให้เด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ที่มีความฝันมีความสามารถ แต่ยังบ่กล้าแสดงออก มีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอล ทำให้หลาย ๆ คนกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะออกมาเผชิญกับ โชคชะตา อืม พี่อุ๋งอิงเนี่ยน้องอุ๋งอิงเนี่ย ยัง ผ่านอะไรมาเยอะแยะ จนวันหนึ่ง มันเป็นวันของน้อง มือหนึ่งเป็นมือของน้อง มือที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ตรงจังหวะเวลา เทศให้น้อง มาเป็นซูเปอร์สตาร์ ที่ดังที่สุดอีกหนึ่งคนในวงการหมอลำในวงการเพลงในตอนนี้ เป็น อ่าเขาเอ่ยว่าเจ้าแม่ หนึ่งในมาแรงในช่อง YouTube ประเทศไทย เธอได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆเยอะแยะมากมาย ไม่แปลกครับที่จะมีเด็กๆ หรือว่าน้องๆ รุ่นใหม่เนี่ย จะมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอล คุณเลือกไอดอลถูกคนแล้ว อ่ะอย่างน้องแก้มนะครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ ไม่ว่าความฝันของน้อง จุดหมายปลายทางของน้อง หรือว่าไม่ว่าน้อง วาดฝันอนาคตไว้ยังไง ขอให้น้องทำทุกวันให้เต็มที่ ถ้าเกิดว่าน้องได้รับโอกาส หรือว่ามีใครยื่นมือเข้ามา หรือว่ามีโอกาส อยากจะให้น้องไขว่คว้าเอาไว้ แล้วก็ทำให้เต็มที่ เชื่อว่าสักวันจะต้องเป็นวันของน้องแก้มแน่นอนครับ พี่โจดีไซน์ขอเป็นกำลังใจให้อีกนะครับ ถ้าน้องมาอีกนะ คืนนี้อาจจะไปเซอร์ไพรส์น้อง อาจจะไปเจอน้อง ว่าจำน้องได้จากรายการซูเปอร์เทนโอ้โหดีใจมาก สุดยอดครับ อ่าบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับ พี่บ่าวโจ้ดีไซน์กับเป็นแฟนคลับเพียวของพี่อุ๋งอิง ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจนะครับ ให้กับน้องแก้ม ขอให้น้องประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่น้องปรารถนา ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วน้องต้องอย่าลืมว่า อย่าละทิ้งความพยายาม ความพยายามไม่เคยทรยศความสำเร็จแน่นอนครับสำหรับวันนี้บ่าวโจดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ